สวัสดีครับคุณผู้ชม เอ เอส Play พาท่านมาชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกครับจากสนามชลบุรีสเตเดียมชลบุรี เอฟ ซี พบกับโปลิศ เทโร เอฟ ซี
ชลบุรีนะครับอันดับ สิบสาม ยี่สิบ นัดมี ยี่สิบสาม แต้มนะครับส่วนโปลิศเทโรนะครับอันดับ สิบ ของตาราง ยี่สิบ นัดมี ยี่สิบห้า แต้มห่างกัน สอง แต้มนะครับดู สิบเอ็ด ผู้เล่นของทั้งสองทีมกันก่อนนะครับชลบุรี เอฟ ซี ในระบบ สาม ห้า สอง นะครับ
ศิวกรภูดมครับเป่านกหวีดเริ่มเกมการแข่งขันครับโปลิศเทโรเขี่ยเริ่มเกมก่อนครับ จะบุกจากซ้ายไปขวานะครับเสื้อสีเหลืองกางเกงถุงเท้าขาวสิทธิโชค โอ้โหแย่งบอลไม่ได้เลยครับชลบุรีไปเอาบอลกลับมาแล้วไหลจังหวะนี้กาฟ้าเปิดเข้ากลางมาวิ่งเข้ามายิงจ่อๆเข้าไปครับโอ้แต่ว่ามีธงล้ำหน้าครับ โอ้โหผู้กำกับเส้นยกธงล้ำหน้าแล้วครับเอเลียนโดยิงเข้าแต่ไม่ได้ครับ
เอาครับแหม ลาฟาดูโรซิมี่ให้โอ้โหก็สองคนนะครับที่ ถลำตัวออกไปก่อนนะครับ
ชานรงค์เปิดโด่งโค้งมาได้มงโอ้โหแต่ว่าเบาไปหน่อยครับจังหวะมงของเจซีจอนโดนเตะทิ้งออกมาดูจังหวะอาทิตย์บุตรจินดาได้บอลแล้วยิงลูกนี้
อืม
มาได้ยิงแต่ว่าเบาเข้าซองสินทวีชัยครับมาแต่โปลิศเทโรไปขยันช่วยกันเอาบอลมาโดยที่สันติธรนะครับไปเอาบอลแล้ววางยาวมาอุ้ยมาบอลตกพื้นตรงนี้ควันเดฮีก็ไม่นึกว่าบอลมันจะหลุดมาถึงเขาครับ โอ้โหจูเนียร์เอลสตอร์ดูครับ
ดูภาพช้าครับจังหวะบอลยาวมาแล้ว เนี่ยครับโอ้โหเล่นลูกนี้อันตรายมากนะครับจูเนียร์สตอร์คือเห็นบอลแล้วด้วยนะครับว่าบอลเนี่ยหลุดมาถึงเขานะครับแต่เอาลงไม่ได้เท่านั้นเองครับ
อาทิตย์มีนพนนท์ไปขวางอยู่อาทิตย์เลี้ยงตัดเข้ามาแล้วลองยิงลูกนี้โอ้โห
อืม
ยิงแบบโด่งเชือดข้ามคานออกไปไกลเลยครับ มองแล้ว แทงขึ้นมาให้กับเตียโก้ชูลาป้าดื้อๆเลยครับแต่ว่าเรนาโตเคลิชก็ขวางอยู่จิ้มมายังติดบอสโควิดให้มาเอกชัยลอง กึ่งยิงกึ่งผ่านไปแล้วโอ้โห นพนนท์ครับเพื่อความปลอดภัยครับ ยอมเสียเตะมุมต้องมงทิ้งไปก่อนครับ เล็งแล้วครับเอกชัยเปิดโค้งมาควันเดฮีกระโดดไขว้ครับติดแล้วเอลิอันโดไปไปทำบอลลั่นควันเดฮีได้ยิงแล้วสุดท้ายอาทิตย์บุตรจินดาได้ซัดอีกทีแล้วฉลับได้เตะมุมต่อด้วยครับโปลิศเทโร เอกชัยคราวนี้เปิดโด่งมาขึ้นมาหน่อยแล้วได้มงครับอาทิตย์บุตรจินดาโอ้โหแต่ว่าสินทวีชัยครับอ่านทางดีครับ
ดูครับเปิดมาตรงกลางโอ้โหขึ้นคนเดียวเลยนะครับแต่ยังตรงตัวสินทวีชัยครับตรงนี้
กาฟาดูโรเซนมี่เอาไหลมาให้กับชานรงค์ชานรงค์เปิดลึกไปเข้ามือประสิทธิ์ครับ เปิดมาชานรงค์จิ้มลูกนี้สวยมากครับหลุดมาแล้วครับเอลิอันโดโยกโม่ไม่ยิงจังหวะแรกเจอเอกชัยครับ เคลียร์แล้วบอลกลับไปถึงประสิทธิ์พดุงโชคโอ้โหโอกาสทองของชลบุรี
เอลิอันโดโอ้โหแตะมากลายว่าโอ้โห
นพนนท์โอ้โหเพื่อนยังไม่เติมทางขวาเลยต้องให้มาตรงนี้เจซีจอนมีฮอนนี่ขวางยิงดื้อๆเลยครับแต่ก็เบาเกินไปครับไปเข้าซองประสิทธิ์พดุงโชค กาฟาเลี้ยงจีแล้วจ่ายทะลุช่องให้กับพานุพงศ์สวยมากตบเข้ากลางมาแต่ว่าไปติดฮอนนี่ว่ายังได้เตะมุมครับชลบุรี เอฟซี
เนี่ยครับให้ช่องนี้มาดูเปิดครับโอ้โหกลายไปไปขุดดินนะครับ ก็สุดท้ายดูครับ เสียดายนะครับเพราะว่าทำกันสวยแล้วครับ
โอ้นี่ชูลาป้าก็ต้องลงไปช่วยเกมรับเพราะตัวใหญ่จะเปิดย้ำกลับไปอีกทีได้มงก็โอ้โห ข้ามคานออกไปครับจังหวะมงของเจซีจอน
ดูครับบอลกฤษดานะครับเปิดปั่นๆไปเสาสองแล้วเนี่ยครับจังหวะขึ้นในมีอาทิตย์ที่ขึ้นมาช่วยเบียดด้วยครับโมงไม่ถนัดเท่าไหร่
เอกชัยอ้าวเปิดไม่ดีไปเข้าทางเจซีจอนมาที่พานุพงษ์ยิงลูกนี้โอ้โห ข้ามคานไปครับ
ยิงออกไปเยอะเลยครับอาจจะขอลองดูบ้างนะครับตรงนี้
อาทิตย์ลากตะลุยเข้ามาถึงกรอบเขตโทษอาทิตย์ยกแล้วยิงลูกนี้ยังติดเคลิชได้อีกทีปั่นลูกนี้เข้าซองสินทวีชัยครับ ให้สันติธรเปิดศาสตร์ขึ้นมาอย่างแม่นด้วยเอกชัยถึงแล้วแต่ว่าเอลสตอร์ครับไปชิงบอลมาผู้ตัดสินว่ายังไงครับโอ้โห ยังไงครับเสียว่าเนี่ยวี
นี่ครับ
เอ อาร์ ครับยังไม่ได้เป่าหมดครึ่งแรกเพราะว่าผู้ตัดสินห้อง
ครับ
วี เอ อาร์ ครับน่าจะแจ้งมาแล้วครับบอลมาโดนมาโดนท่อนแขนอยู่พอดีแต่ว่าศิวกรภูอุดมว่ายังไงครับดู วี เอ อาร์ แล้ว ว่าอย่างไรไม่ไม่ให้เป็นเป็นจุดโทษนะครับเนี่ยแหละครับไม่ได้ชี้ไปสุดแท้แต่ดุลยพินิจของผู้ตัดสินนะครับ
ครับ
แล้วก็กลับมาก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกเลยครับ ชลบุรี เอฟ ซี กับ โปลิศ เทโร เอฟ ซี ครับยังเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ
ครับก็
นะครับเกมครึ่งหลังเริ่มต้นแล้วนะครับชลบุรี เอฟ ซี จะบุกจากซ้ายไปขวาบ้าง เบิ้ลคืนมาสวยครับเอลิอันโดให้มาที่กาฟาอีกครั้งหนึ่งกาฟาเปิดมาได้มงลูกนี้ไม่เข้ากรอบครับโอ้พานุพงษ์พลซา
โอ้โหจังหวะเข้าทำกันสวยมากนะครับแล้วสุดท้ายเป็นพานุพงศ์นะครับที่มงออกไปครับเปิดมาเนี่ยถ้าปล่อยมีเจสซี่จอนที่ตำแหน่งน่าจะดีกว่าแต่ลูกนี้เข้าหัวยังไงก็ต้องมงนะครับ
บอสคูวิชให้ทะลุช่องมาเอกชัยเปิดมาลึกไปถึงสินทวีชัยครับสิทธิโชคจะเป็นคนเปิด เปิดพุ่งพุ่งมาเอาเลยดีลูกนี้อุ้ย
โอ้โห
แล้วโดนเตะสกัดออกมายังเข้าทางสิทธิโชคเปิดบอมเข้าไปอีกทีหนึ่งฮอนนี่มงสกัดออกมา กกิษดามงไปก็ติดชูลาป้าสิทธิโชคจะเก็บตกยิงลูกนี้ข้ามคานไปอีกครับ
อ่าลงมานี่วูบวาบเลยครับ
กาฟาโยกหนีเอกชัยแล้วเปิดมาลูกนี้มาถึงสหรัฐตั้งป้อมหลอกแล้วไหลมาสิทธิโชคยิงโดนไม่เต็มเกี่ยวมาจะยิงไม่ได้อีกเจซีจอน
โอ้ดูจังหวะตรงนี้ก่อนนะครับขึ้นมาตรงนี้ไม่ถึงบอลนะครับ ดูสารัตโอ้โห หลอกมาแล้วคืนมายิงซ้ายลูกนี้ไม่ข้างถนัดนะครับยิงไม่ดีเท่าไหร่สิทธิโชค
สิทธิโชคให้ณรงค์งัดมาจังหวะนี้ได้ลองยิงมาลงมาใหม่ได้ใส่แล้วครับณัฐพลสุขชัยแต่ไม่เข้ากรอบครับ
ดูจากด้านหลังนี่ห่างเยอะเลยนะครับจังหวะยิง
กฤษดา เปิดงัดขึ้นมาโตนเฉลิมศักดิ์มองออกมาเข้าทางเจซีจอนยิงเอาเรียบร้อยเลยครับ
โอ้โห
โอ้ชลบุรี เอฟซีขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับโอ้โหจากเจซีจอนครับ
บอลเข้าทางครับ แล้วยิงโอ้โหเสาไกล เอาแบบเนี่ยหันมาเนี่ย เข้าข้อพอดีครับ
ชลบุรี เอฟซีครับขึ้นนำโปลิศเทโรไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเจซีจอนได้บอลแล้วเปิดยาวนู่นเลยครับเป้าหมายอยู่ที่ เอลิอันโดเอลิอันโดมงได้เอาประสิทธิ์ออกมานอกกรอบแล้วเอลิอันโดไหลลูกนี้แล้วยังไงเอาละครับแตะแล้วหาช่องยิงได้ไหมสิทธิโชคยังไม่ได้สิทธิโชคพาโสต้องประคองรอโอ้โหเพื่อนเติมมาไม่ทันครับจนสุดท้ายทางฝั่งโปลิศเทโรมาเต็มไปหมดแล้วโอ้สิทธิโชค
โอ้โห
งัดออกไปไหนเลยครับ ได้ลุ้นแล้วครับจังหวะลุยมาของนพดลแล้วเปิดลูกนี้แม่นไหมโอ้โหเฉลิมศักดิ์อัคคีครับ
โอ้โห
สกัดจังหวะที่สำคัญมากครับมงคืนมาให้กับประสิทธิ์พดุงโชคได้ก่อน เอาบอลมาให้กับณรงค์ต่อมาที่กนกพลยิงลูกนี้โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหทำเป็นเล่นไปลูกหูจะเข้าเอานะครับจังหวะซัดตรงนี้ของกนกพลปุษปาอาปุษปาคมครับ
ดูครับบอลจะหยดเข้าประตูเอาครับโอ้โหนิดเดียวนะครับตรงนี้
ยาวจังหวะที่สำคัญเลยเอลิอันโดเกี่ยวบอลได้เอาละครับตะลุยมาไอแซคฮอนนี่เข้าไปขวางเอลิอันโดเลี้ยงหนีมาโอ้โหไอฮอนนี่ยังเยี่ยมครับใช้เท้าแย่สกัดกาฟาเปิดหนุนมาก็ยังติดเฉลิมศักดิ์โอ้โห
โอ้โห
เปิดสาดยาวพุ่งขึ้นหน้ามา
อืม
มงเช็ดดีแล้วมาเข้าทางเอลิอันโดเลี้ยงมาแล้วยิงโอ้โห ไปติดประสิทธิ์พดุงโชคโอ้ปิดกล่องไม่ได้ครับโอ้โห ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะครับ ชลบุรี เอฟซี ครับวันนี้เปิดบ้านที่ชลบุรีสเตเดียมเอาชนะโปลิศเทโรไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
ครับ
Zense Football.